ไปต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้อูสองร้อยกว่าคนแล้วรวดเร็วมาก ครูเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ครูจะมาบอก เคล็ดลับสามข้อง่ายๆ ในการที่เราจะสามารถทำให้คนแรงๆเนี่ยสยบอยู่ภายใต้ หัวใจของเราแอบคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าคนที่เขาแรงๆเนี่ย บางครั้งอะเราตีความเขาไปเองเขาแค่แตกต่างจากเรานะเราเราอาจจะเป็นคนซอฟต์ๆเราอาจจะเป็นคนที่ยอมยอมพอเห็นคนเขาชัดเจนหน่อยเราอาจจะไปเรียกเขาว่าแรงพอเราเรียกเขาว่าแรงเนี่ยเราก็กลัวเขาด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสามอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ปรับ mindset ของเราก่อน เราเลิกเรียกเขาว่าคนแรงๆก่อนเพราะทันทีที่เราเรียกว่าเขาคนแรงๆเนี่ยเราจะพลังน้อยกว่าเขา เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แรงอ่ะคนนี้เขาแบบน่ากลัวอะไรแบบนี้ค่ะคำพวกนี้มันจะทำให้เราตัวเล็กกว่าเขาจริงๆอะค่ะเขาก็อาจจะเกิดมาในบ้านที่บ้านเขาคุยกันเสียงดังเขาเป็นคนตรงชัดเจนเขามองว่าฉันเป็นคนตรงเธอเป็นคนยุ้มยิ้มอะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะมองเราแบบนี้ก็ได้ถูกไหมคะ ฉะนั้นอะอย่าเพิ่งไปนิยามในเชิงของ negative เพราะถ้าเราไปนิยามเชิง negative ใจเราเนี่ยจะแพ้เขาตั้งแต่เริ่มสื่อสารแล้วนะอันนี้พอเราเริ่ม เราไม่ไปเรียกเขาแรงสิ แล้วเราลองเข้าใจว่าอ๋อเขาเขาต้องการอะไร เขากำลังรู้สึกอะไรคุณรู้ไหมว่าคนที่บางคนขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ มันเกิดจากการที่หนึ่งสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันเขาไม่สามารถสื่อสารออกไปได้อย่างเต็มที่หรือคนไม่เข้าใจว่าเขากำลังต้องการอะไรอ่าแล้วพอมันเอาออกไม่ได้มันก็หงุดหงิดงุนง่านสองคนไม่เข้าใจว่าเขากำลังรู้สึกอะไร อ่านะคะถ้าเกิดคนเข้าใจว่าเขากำลังรู้สึกอะไรเนี่ย โอกาสที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาไม่ต้องแรงไม่มีใครอยากจะแบบตื่นเช้ามาหาเรื่องด่าคนดีกว่าอะไรเงี้ยไม่มีหรอกค่ะทุกคนไม่มีใครอยากจะเหวี่ยงหรอกนะคะแต่มันมีบางอย่างในในชีวิตของเขาที่มันไม่ได้รับการเติมเต็มมันเลยทำให้เขาต้องแสดงออกรุนแรงและสาม การที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าหรือไม่มีประโยชน์นะคะไม่มีใครเห็นหัวฉันเลยงั้นฉันขออาละวาดสักหน่อยแล้วกันฉันพูดหลายรอบแล้วเธอไม่ฟังฉันงั้นฉันขอด่าเลยแล้วกันนะคะลักษณะนี้มันคือการการที่เขามีปัญหาในในการเคลียร์ บางอย่างทีนี้ พวกเราก็เคยมีอารมณ์รุนแรงกันแต่จะแสดงออกแบบแรงหรือไม่แรงก็เรื่องของเอ่อการเติบโตมาของเรานะคะทีนี้ค่ะครูเลยอยากจะแชร์สามวิธีง่ายๆที่จะช่วยลดให้คนอารมณ์แรงเขาเบาลงอ่าวิธีแรก หนึ่งนะคะคือการรับรองความรู้สึกเขาก่อน นะคะรับรองความรู้สึกเขาก่อนเช่นเวลาที่ คนอารมณ์แรงๆอ่ะอย่าเพิ่งไปแบบใจเย็นๆ คุณไปบอกว่าเขาใจเย็นแปลว่าลึกๆคุณกำลังหลอกด่าว่าเขาใจร้อนถูกไหม คุณกำลังบอกว่าใจเย็นๆในวงเล็บมึงใจร้อนอยู่ทันทีที่เราบอกเขาว่าเขาใจร้อนใจของเขาคือยิ่งร้อนหนักกว่าเดิมเลย นะเขาก็พอเราบอกใจเย็นเย็นอะไรเย็นอะไรไม่เห็นหรือไงว่าแกอย่างนี้ไม่เห็นหรือไงว่าเป็นอย่างนี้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  ไอ้คนบอกใจเย็นๆตายก่อนคนแรกเสมอนะคะนั้นเวลาที่คนที่เขากำลังโกรธสิ่งที่เราต้องทำคือรับรองความรู้สึกเขาก่อนคำว่ารับรองไม่ใช่รองรับนะคะไม่ใช่ดาวพระศุกร์นะคะสาดมาเลยค่ะฉันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ รับรองคือการพูดว่าการ acknowledge หรือการบอกว่าฉันเห็นว่าเธอรู้สึกอะไรเช่น กำลังโกรธอยู่เฮ้ยเรารู้ว่าเธอกำลังโกรธเรารู้เลยว่าเธอกำลังรู้สึกแบบนี้นะเราเราเห็นนะว่าเธอกำลัง รู้สึกแบบนี้อยู่นะต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คนที่เขากำลังอารมณ์วุ่นวือวุ่นวือวุ่นวือทั้งหลายเนี่ยจะเบาลงมาเลยนะคะคนกำลังเหวี่ยงแม่กำลังบ่นแม่กำลังเนี่ยดูสิเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้รู้เลยว่าแม่กำลังหงุดหงิดหนูรู้เลยว่าแม่กำลังรู้สึกไม่พอใจหนูเข้าใจความรู้สึกแม่นะเนี่ยค่ะ ความรู้สึกโกรธของเขาเขาจะค่อยๆเบาลง แล้วพอเรารับรองอารมณ์ของเขาเสร็จปุ๊บ อย่าลืมที่จะชื่นชม คนเหล่านี้ค่ะเขา คือคนที่อารมณ์แรงส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาลึกๆนะบอกเลยนะคะเขาจะรู้สึกว่าเขายังดีไม่พอ คนที่มีความเหวี่ยง control คนอื่นด่าคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาควบคุมอะไรไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้คือการชื่นชมเขา นะบอกเขาบอกว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราเรารู้นะว่าเธอ อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีแบบนี้เรารู้นะว่าเธอแบบตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้สิ่งนี้เราขอบคุณเธอนะที่เธอทำแบบนี้แบบนี้แล้วไม่ใช่เอาไปทำตอนเฉพาะตอนที่เขาโกรธนะคุณต้องเลี้ยงทำตั้งแต่ตอนที่เขามีชีวิตแบบปกติอะสมมุติเขาทำอะไรดีๆวันนี้คุณแม่ทำอะไรอะไรทำอะไรให้เรากินแล้วก็แม่ขาขอบคุณมากเลยนะแม่ทำอันนี้ให้หนูทานอร่อยมากเลยแม่ขอบคุณมากเลยนะหนูรู้ว่าแม่เหนื่อยนะแล้วแม่ก็ยังทำให้หนูขอบคุณแม่มากๆเลยเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะคะเหมือนกับเราเป็นเป็นน้ำในหัวใจที่แห้งผากของเขาอะค่ะธรรมชาติของมนุษย์อะไม่ทำลายโอเอซิสของตัวเองชีวิตของคนที่อารมณ์รุนแรงเนี่ยนะคะเขาจะรู้สึกข้างในเขาจะแห้งผาก งั้นถ้าเราเติมให้เขาก่อน เขาจะทำลายแหล่งน้ำแหล่งเดียวในชีวิตของเขาไหมยากมาก ยากมากนะคะงั้นให้เราเลี้ยงเติมไว้ เข้าใจความรู้สึกเขาชื่นชมเขานะคะอันสุดท้าย คุณค่อยแสดงความรับผิดชอบคนที่อารมณ์รุนแรงบางทีเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ คุณไม่ได้ยินว่าฉันต้องการอะไรให้คุณบอกเลยเธอต้องการแบบนี้ใช่ไหมเธอต้องการแบบนี้หรือถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่รู้ว่าเขาต้องการแบบไหนนะให้ถามเลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้เราขอโทษจริงๆเราอันนี้เป็นปัญหาของเราเองย้ำนะคะให้ชี้ว่าเป็นปัญหาของเราไม่ได้บอกว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องนี้ระเบิดลงกันใหญ่เลย ให้เราบอกเลยเฮ้ยเราอันนี้เราไม่เข้าใจจริงๆเราอยากเข้าใจเธอนะเธอต้องการให้เราทำอะไรหรอเออเราเราอยากที่จะฉันฉันไม่อยากเห็นเธอโกรธเลยฉันรู้ฉันไม่อยากเห็นเธอโกรธเลยฉันอยากเห็นเธอมีความสุขเพราะฉันรักเธอนะฉันอยากเห็นเธอเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เธอบอกฉันได้ไหมฉันต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้มันดีขึ้น นึกออกไหมคะ การที่เราใช้วิธีการบอกการรับผิดชอบบางคนบอกว่าบอกแล้วอ่ะเออบางทีเขาก็ไม่ฟังให้ใช้การถามเชิง ขอคำแนะนำอันนี้เป็น ทริคเลยนะถ้าคุณรู้สึกเจ้านายไม่ชอบคุณเพื่อนไม่ชอบคุณผู้ใหญ่บางคนไม่ชอบเรา ให้เราใช้การไปขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากเขาก็ขอคำปรึกษาได้ไหมแนะนำหน่อยได้ไหมงอคุณทำยังไงเหรอพี่ควรทำไงเหรอหนูควรทำยังไงเหรอพอคุณไปขอคำแนะนำจากเขาคุณจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญเพราะคนอารมณ์ร้อนเนี่ยนะคะต่างจากคนขี้กลัวมันจะมีคนสองฝั่งฝั่งขี้กลัวใช่ไหมกับอีกฝั่งอารมณ์ร้อนพวกขี้กลัวเนี่ย นะ เขาไม่เขาแค่ต้องการความรักแต่คนอารมณ์ร้อนเขาต้องการการยอมรับ ฉะนั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่เราเดินเข้าไปหาเจ้านายหรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ชอบหน้าเราเราไปขอคำแนะนำเออปรึกษาหน่อยสิพี่เรื่องนี้ขอความช่วยเหลือจากพี่นิดนึงได้ไหมคะอย่างนี้ขอบคุณที่พี่ช่วยหนูนะคะ ทันทีที่เราขอคำแนะนำเขาแล้วเขาให้คำแนะนำเราเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีพื้นที่อ่าแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นไงมีโอเอซิสในทะเลทรายอันแห้งผากในหัวใจแล้วเขาก็ไม่ทำร้ายเรา สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกอย่างเวลาที่ครูสอนในคลาส communication นะคะสิ่งที่เราต้องทำงานกันมากๆเลยเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน ว่าก่อนที่เราจะไปตีความคนเนี่ย เราสื่อสารกับตัวเองยังไงพอเราสื่อสารกับตัวเองอย่างถูกต้องเราจะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ดังนั้นการสื่อสารอย่างเวลาครูสอนคลาส communication สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากๆเลยเข้าใจว่าการเรียน communication คือเรียนวิธีจะไปพูดกับคนอื่น อันนั้นน่ะเป็นปลายเหตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูโฟกัสกับการสื่อสารกับตัวเองก่อนหูเราได้ยินอะไร หูเราได้ยินอะไรนะเหมือนกับที่ครูบอกก่อนที่ครูจะเข้าสามวิธีเนี้ย เราตีความอะไรอย่างคนบางคนบอกว่าส่งงานหรือยัง เขาอาจจะแค่ถามเฉยๆส่งงานหรือยังแต่คุณไปตีความแล้วมึงจับผิดกูใช่ไหม มึงไล่บี้กูใช่ไหมน่ะกลายเป็นว่าต้องไปด่ากันไปตีกันอีกรอบนึงเป็นเรื่องเป็นราวถูกไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนอารมณ์รุนแรงหรืออะไรก็ตามก่อนหน้าที่เราจะไปเรียกเขาคนอารมณ์รุนแรงเราถามตัวเองก่อน เอ๊ะ เขาอาจจะไม่ใช่คนอารมณ์รุนแรงก็ได้เขาต้องการอะไร เขารู้สึกอะไรอ่ะ เออเขากลัวอะไรเหรอฉะนั้นพอเราให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ให้ทดแทนทำให้เขาไม่ต้องกลัว เขาจะอารมณ์รุนแรงกับเราทำไมไม่มีใครแบบว้าเกิดมาพ่นไฟตั้งแต่เกิดไม่มีหรอกค่ะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ซะง่ายเลยอันนี้เป็นหนึ่งในทริคเล็กๆที่หลายคนมักมีปัญหากลัว นะคะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งโอ้โหไม่มีพูดแล้วจะตอนแรกจะบอกสามทริค อีกทริคหนึ่งสำคัญมากคือการเปลี่ยน ภาพและเสียงในหัวของเราอันนี้เป็นหลักของ Neuro Linguistic Programming นะคะ เปลี่ยนภาพและเสียงในหัวของเราที่มีต่อคนคนนั้น เช่นพอเรากลัวใครสักคนหนึ่ง เรารู้สึกว่าเขาแรงเนี่ยเสียงเขาจะใหญ่ เสียงเขาจะดังตัวเขาจะใหญ่ ภาพเขาจะมันใหญ่แล้วตัวเราจะเล็กลงใช่ไหม วิธีเลยง่ายๆ ก่อนที่เราจะไปคุยกับคนคนนี้ ลองเห็นภาพเขาก่อน คือคนที่อารมณ์รุนแรงเขา เขาก็มีความทุกข์มีอะไรบางอย่างของเขา เราสงสารเขาดีกว่าไหม นึกออกไหมคะ งั้นเราลองเห็นภาพเขาเป็นเด็กน่ารักน่ารัก เออแบบเจ้านายเราที่เคยแบบหน้าแบบนี้เราอ่ะลองจับเขาผูกแกะหน่อย เออลองน่ารักน่ารักหน่อย คือทำให้ภาพในจิตของเราอะภาพของเขาในจิตของเราอะมันลดกำลังลงมาหน่อย จนทำให้จิตของเราอะลุกขึ้นมาตั้งเป็นปกติได้ พอเราจิตเราตั้งปกติเราจะสามารถสื่อสารได้อย่างปกติมากขึ้นนะคะะถ้าเกิดใคร อยากศึกษาเรื่องของ communication เพิ่มเติมนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ครูก็เปิดคลาส communication ปีหนึ่งเปิดไม่กี่ครั้งนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภานี้เราก็มาเจอกันได้นะคะ ออสอบถามได้ใน แอด ไลน์ แอด ครูเงาะ K R U N ขีดกลางแล้วก็ N G O R นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยก็ถามมา ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารกับลูกน้องเจ้านายพ่อแม่คนในครอบครัว หลายคนอยากให้อ่าน feedback เหลือเกิน พอคุณเข้าใจตัวเอง คุณจะสื่อสารกับคนได้ง่ายขึ้นมากๆเลย แล้วคนส่วนใหญ่กลับมาจะมี feedback ที่แบบโหคุยกันในบ้านดีขึ้นแปลกมากเลยครูทำไมคนในบ้านดีขึ้น จริงๆครูบอกเลยไม่ได้เกี่ยวกับคนในบ้านดีขึ้น เขาดีอยู่แล้ว แต่พอเราเปลี่ยนมุมมองและวิถีที่เรามองกับเขาอะค่ะ โลกข้างนอกของเราเปลี่ยนหมดเลยในการสื่อสาร เอาละค่ะ ห้านาทีสุดท้ายถามคำถามเข้ามาได้ใครมีคำถามอะไรนะคะ
เวลาโมโหมากมากมีวิธีอย่างไรที่ทำให้เราสงบได้บ้างคะ
เดี๋ยว อ่า เวลาโมโหมากๆสำคัญที่สุดเลย อันนี้ครูรู้ว่ายากเพราะครูเคยเป็นคนขี้โมโหมาก่อน พอเวลาเราโมโหจิตเราจะไปผูกกับเรื่องที่โมโหถูกไหม แล้วเราจะเอาออกไม่ได้ ฝืนเลย ทำไมก็ได้ อันนี้คือวิธีที่เร็วและ work ที่สุดครูใช้มาแล้ว ทำให้ตัวเองหัวเราะให้เร็วที่สุด เป็นหลักของภาษาสมอง คือเมื่อไหร่ที่เราโกรธปุ๊บเนี่ย มันจะ มัน มันจะต้องด่า มันจะต้องโกรธ มันจะต้องทำอะไรบางอย่างที่มันระบายความโกรธของเราออกแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้โกรธของเราไม่ ไม่ครบลูป คือทำให้เกิดเสียงหัวเราะขึ้นมา เช่น อย่างสมมติครูขับรถเนี่ย รถปาดหน้าปุ๊บเนี่ย แต่ก่อนนะครูจะต้องขับไปปาดคืนตลอดเลยนะคะ แต่ครูรู้สึกมันไม่คุ้มอ่ะ มัน มันพร้อมตายเกินไปนึกออกไหม ฉะนั้นพอวันนี้ค่ะ พอครูขับรถใครปาดปุ๊บ ครูจะทำให้ตัวเองหัวเราะทันที พอปาดปุ๊บ ตึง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 มันดูทุเรศนิดหนึ่ง เวลาทำต้องบอกเพื่อนข้างๆด้วยนะ ถ้าเรานั่งมากันหลายคนนะคะ แต่ถ้านั่งมาคนเดียวทำไปเลยปล่อยมุกอาจารย์อะโดนอะโดนปาดอะเงาะโดนปาด อะไรก็ได้ หนึ่งคุณต้องทำให้เสียง เกิดเสียงตลกในหัว เกิดการขยับร่างกายที่มันเป็นร่างกายตรงกันข้าม เช่นเวลาเราโกรธเราจะชอบแบบนี้ใช่ไหม เราทำท่าตรงกันข้ามเลยให้เป็นท่าตรงกันข้ามแล้วทำทันทีตอนนั้นค่ะพอรถปาดแบบเนี้ยครูใช้เทคนิคเนี้ยพอครูขำปุ๊บอะมันเหมือนแผ่นเสียงที่ไม่มีวันกลับไปเป็นลงร่องเดิมเพราะเราเอามือไปขูดมันแล้วอะค่ะครูก็นั่งขำตัวเองอยู่รถนั้นหายไปไหนแล้วไม่รู้อันนี้ยังนั่งขำตัวเองอยู่เลยพอเราทำซ้ำๆนี่คือการเชื่อมของประสาทสมมติโกรธแล้วก็ด่าโกรธแล้วก็ด่าโกรธแล้วก็ด่ามันก็จะสร้างเป็นกล้ามเนื้อที่หนาแน่นมากแล้วตอนหลังพอโกรธปุ๊บด่าเลยมันไม่มีต้องคิดแล้วเพราะมันเป็นออโต้แต่พอวันนี้พอโกรธปุ๊บเราหัวเราะไอ้เส้นที่มันจะไปเชื่อมกันอ่ะมันถูกเบรกมันหากันไม่เจอพอไม่ได้ใช้ปุ๊บมันค่อยๆจางไม่ค่อยมันค่อยๆจางทีนี้พอวันนี้ใครมาขับไม่ดีเต็มที่นะครูเหลือแค่โอ้ไอ้นี่ขับรถยังไงวะมันเหลือแค่นี้จริงๆแต่มันต้องสู้มันต้องทำซ้ำทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองหัวเราะให้เร็วที่สุดนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยู่ตรงหน้าคนเขามาด่าเราครูขาหนูต้องตึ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 งใส่เขาไหมอันนี้เขาก็จะเปิดใส่เรานะคะเพราะเขารู้สึกว่าเราน่าจะบ้าแน่นอนนะคะไม่ค่ะให้เราเปลี่ยนในหัวเดินออกก่อนก็ได้ไปที่อื่นก่อนเพราะเราต้องเห็นเป้าหมายสูงสุดก่อนว่าถ้าเราทะเลาะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแต่ถ้าวันนี้เราเย็นได้ชีวิตเราจะดียังไงให้เห็นเป้าหมายก่อนเห็นก่อนว่าฉันจะเป็นแบบไหนจริงๆเทคนิคพวกนี้มันอยู่ในมันต้องทำคือมันอยู่ในอย่างในคลาส communication มันจะมีเทคนิคหมดเลยเทคนิคเขาเรียกว่า switch pattern ก็ดีเทคนิคการเปลี่ยนภาพและเสียงในหัวก็ตามนะคะแต่เบื้องต้นเอาอันนี้ไปก่อนอารมณ์ขันหรือหันหน้าเดินออกไปก่อนแล้วไปทำให้ตัวเองหัวเราะที่ไหนก็ได้ก่อนนะบางคนถ้าจิตมีกำลังของสมาธิมากพอเขาก็จะใช้ดูลมหายใจพุทโธอันนี้ต้องต้องมีกำลังของสติและก็กำลังของสมาธิเพราะถ้าไม่เคยฝึกมาเลยมันพุทโธไม่อยู่หรอกพอนั่งคิดมันด่ากูพุทโธพุทโธพุทโธมันด่ากูพุทโธพุทโธมันด่ากูพุทโธรู้ตัวทีสอยเข้าไปแล้วอ่าพวกนี้คือกำลังไม่ค่อยมีฉะนั้นต้องไปฝึกนะการฝึกที่ดีที่สุดคือฝึกของกำลังสติและสมาธิอันนี้ดีมากๆเลยนะคะแก้ได้เร็วมากๆในเรื่องการควบคุมอารมณ์นะคะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมถามมาได้เลย
รู้สึกตัวเองไร้ค่า อยากให้คนมาสนใจ แก้ยังไงดีครับ
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอยากให้คนมาสนใจข้อที่หนึ่งเราสนใจตัวเองเป็นยังตัวเราเรายังไม่อยากสนใจตัวเองเลยตัวเราเรายังดูถูกตัวเองเลยแล้วคนอื่นจะมาสนใจแล้วรักเราได้ไงฉะนั้นวันนี้ค่ะนะอย่างอันเนี้ยครูสอนในไลฟ์เยอะมากแล้วใน Inner Makeover ครูก็สอนนะคะการที่เราจะเห็นคุณค่าเราเห็นคุณงามความดีของเราหรือยังคุณประโยชน์เราเคยออกไปทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นสิ่งที่เรามีเราเป็นเราทำได้เราเคยออกไปช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่านะทำไปแล้วเราเห็นคุณงามความดีของเราด้วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองได้ก่อนอันนี้เขาบอกว่าพอโดนพ่นไฟใส่เลยไม่อยากคุยกับหัวหน้าเลยค่ะรู้สึกว่าต้องความเคารพตัวเองหนูลดลงเวลาคนเขาพ่นไฟใส่ค่ะ เราใช้วิธีการเข้าใจเขาก่อนหนูรู้ว่าพี่กำลังโกรธ หนูเข้าใจพี่เลยว่าพี่กำลังหงุดหงิด แล้วหนูก็ไม่อยากเห็นพี่หงุดหงิดด้วยเนี่ยเห็นไหมรับรองอารมณ์เขาก่อนไม่ใช่พอว่าพอเขาด่าปุ๊บเออเชิดใส่สะบัดบ๊อบเดินออก สุดท้ายเราไปเจอเราเปลี่ยนอะไรได้มั่งพอไปอีกที่หนึ่งเขาก็ด่าคนด่ามันมีอยู่ทั่วโลกค่ะ แต่คนที่สยบอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่คน คนที่ทำให้คนด่าสยบได้มีไม่กี่คนฉะนั้นลองเอาวิธีที่ครูบอกเนี่ยไปใช้ดูรับรองอารมณ์ของเขาชื่นชมเขานะคะแล้วค่อยอันสุดท้ายคือขอคำแนะนำแสดงความรับผิดชอบนะคะบอกพูดสิ่งที่เขาต้องการอันนี้เก็บไว้สุดท้ายเลยแต่เราต้องรับรองอารมณ์เขาให้ได้ก่อนอันนี้คือคีย์ครูบอกเลยว่านี่คือคีย์ของการสื่อสารเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างที่บอกมันต้องฝึกนะมันต้องฝึกเพราะถ้าไม่ฝึกมันก็ แก้ไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้ อ่ะให้อีกสักสองคำถามมีไหมคะ
โอเคผมก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับแต่ก็เข้าใจปัญหาคนอื่นแต่จะไม่ยอมฟังใครเลยถ้าเขายังไม่คิดที่จะเข้าใจเราก่อนจะทำยังไงดีครับเพราะผมไม่ยอมเพราะผมจะไม่ยอมเขาเลยไม่ชอบตัวเองเหมือนกันครับ
ต้องถามตัวเองว่าเราเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร อ่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรชัยชนะ ก็ได้ก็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 แข่งต่อไปครูก็ถามตัวเองเนี้ยตอนเด็กๆเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรวะ ครูเคยเอ่อขับรถปาดคนจนกระทั่งที่รถข้างๆเนี่ยเอ่อจอดเป็นรถแบบพวกรถขนส่งสินค้าอะไรเงี้ยค่ะมันเขาขับไม่ดีเลย คือครูไม่ปาดใครก่อนด้วยนะจำคือครูเป็นพวกไม่หาเรื่องใครก่อนแล้วก็คือมีคติยึดว่าถ้าใครหาเรื่องเราเราจะไม่ยอมเป็นพวกไม่ยอมคนนะคะพอ ปาดเรามาเราปาดกลับเราปาดกลับกลับมาจนสุดท้ายครูปาดชนะเขาเขามาลงข้างๆเปิดประตูรถครูดีนะครูล็อกรถวันนั้นไม่งั้นครูโดนกระชากลงไปตบเรียบร้อยแล้วตอนนั้นนะคะครูคิดโอ้โห นี่ถ้าฉันตายไปเนี่ย มันคุ้มไหม ความรู้ของฉันก็ดีคนที่รักฉันก็ดีทุกอย่างมันจบเลยเพียงแค่แค่อารมณ์ชั่ววูบฉะนั้นถามตัวเองว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่อีกสิบปีข้างหน้าชีวิตคุณจะเป็นแบบไหน คุณต้องเสียใครในชีวิตไปบ้าง นะแล้วถ้าคุณเปลี่ยนวันนี้ ลองเปลี่ยนวันนี้อีกสิบปีข้างหน้าชีวิตคุณจะเป็นแบบไหน นะคะงั้นคำว่าลองเปลี่ยนก็คือลองเอาวิธีที่ครูบอกไปลองไปลองฟังลองแสดงความเข้าใจความรู้สึกเขาก่อนแต่อย่างที่บอกแหละค่ะถ้าเกิดข้างในของเราเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ไม่เห็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของตัวเองโอกาสที่เราจะคลุกฝุ่นเยอะเยอะมากๆ แต่ถ้าเราเห็นเป้าหมายสูงสุดแล้วแล้วเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยการที่เราจะเห็นคุณค่าในผู้อื่นและเข้าใจคนอื่นจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น จะเกิดขึ้นง่ายขึ้นทุกอย่างฝึกได้หมดเลยเหมือน ครูยังฝึกได้เลยครูเป็นเบอร์แบบตะไบเล็บรอตบชาวบ้านเขามาทั่วครูยัง หยุดได้เลยนะคะลองฝึกลองเอาง่ายๆเลยลองทำให้ตัวเองหัวเราะให้เร็วที่สุดให้ได้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะคะโอเค
คำถามดีๆเยอะมากเลยค่ะ อ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะถ้าคนใกล้ชิดเป็นคนแรงๆอยากเตือนด้วยความจริงใจแต่ไม่กล้าเพราะว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆควรเตือนแบบไหนดีคะครู
โอเคเนี่ยนะ คนตึ๊ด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 เราจะเตือนเขายังไงถ้าเขาเป็นคนแรงๆเราก็ต้องบอกเขาบอกว่าเฮ้ยฉันเข้าใจแกนะก็คือพูดเหมือนอันแรกค่ะรับรองอารมณ์เขาก่อนคือทฤษฎีเดียวกันหมดเลย เฮ้ยฉันเข้าใจอารมณ์แกนะว่าที่แกฉันฉันรู้เลยว่าแกโกรธ แล้วสิ่งที่แกทำคือแกเป็นคนรับผิดชอบสิทธิ์ของแกด้วย แล้วทีเนี้ยสิ่งที่ฉันเป็นห่วงคือฉันอยากให้คนได้เห็นความดีของแกเหมือนที่ฉันอะเห็น ฉันอยากเห็นฉันไม่เห็นอยากเห็นแกเดือดร้อนกับชีวิตของแกเองนั้นฉันเลยอยากให้แกลองนะลองชั่งใจดูว่าอะไรคือสิ่งที่แกอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของแกอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของแกเหรออะไรเงี้ยค่ะคือ การการเราไปบอกให้เขาแก้ปัญหาค่ะเขาไม่ใช่ไม่รู้นะคนเนี้ยคนคนทุกคนก็รู้ว่าฉันอารมณ์ร้อนมันไม่ดีหรอกแต่มันแก้ไม่ได้ถูกไหมคะสิ่งที่สำคัญเราต้องพาให้เขาไปเห็นเป้าหมายสูงสุดเราต้องหัดถามคำถามให้เป็น อย่างเวลาครูสอนในคลาส communication ครูจะมีชีตเป็นปึกเลย ที่จะต้องให้ทุกคนลองไปฝึกตั้งคำถามที่ถูกต้องที่เป็นการถามคำถามให้กับคนอื่นให้เขาได้ฉุกคิดแทนที่เราจะไปบอกเขา แม้เคยไหมบางครั้งเราบอกเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ารู้แล้วนะกลายเป็นทะเลาะกับเราอีกถูกไหมคะหวังดีนะคะแต่ว่าพฤติกรรมเราแสดงออกไปไม่ถูกต้องเขาไปตีความผิด ฉะนั้นเราจะมีวิธีถามคำถามค่ะใช้ถามคำถามแทนที่แบบเออแล้วแกต้องการแบบไหนแกอยากให้มันเป็นแบบไหนหรออย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เขาสามารถตอบเอ่อตอบกับตัวเองได้แล้วเลือกช้อยส์กับตัวเองได้นะคะแต่บางครั้งเราทำแล้วเราก็ต้องไม่ลืมที่จะปล่อยวางด้วยนะสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนนะคะวันนี้วาระเขาไม่พอแม่ครูเคยสอนครูตอนเด็กๆบอกว่า อย่าไปมีอารมณ์เยอะกับคนอื่นเขาเวลาครูตอนเด็กๆครูขี้โมโหไง คือขี้โมโหคือ ใครเอาเปรียบไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นพวกไม่ยอมคนพูดง่ายๆแล้วแม่เขาบอกใจเย็นๆเราก็จะเถียงแม่ตอนเด็กๆว่ามันจะเย็นได้ไงแล้วแม่ก็ดูมันทำสิอย่างเงี้ยค่ะครูเข้าใจ ปัญญาครูมันยังไม่พอตอนนั้นอ่ะครูก็ จิตใจครูยังไม่เข้มแข็งพอครูก็บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่เชื่อเถอะพอเราตั้งใจที่เห็นปลายทางว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนแล้วตั้งใจฝึกมันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆมันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะลองดูข่าวทุกวันนี้ดาราหลายคนที่ออกมาให้ข่าวแล้วก็ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ทั้งๆที่เขาเป็นคนถูกบางเรื่องนะเขาเป็นคนถูกเขาไม่ได้ผิดเลยแต่ทันทีที่คุณควบคุมการสื่อสารไม่ได้จากคนถูกกลายเป็นคนผิดได้เลย นั้นเราเราจะเอาแบบไหน เราอยากอยู่บนโลกนี้แบบไหนนะเราสามารถเป็นคนถูกแล้วก็ไม่เสียศักดิ์ศรีได้นะมันมีวิธีการสื่อสารแบบนั้นอย่างที่บอกครูไม่ได้เคยสอนให้เรายอมใครเลย ถ้าแต่เรามีวิธีที่จะทำให้ตัวเราเข้าใจคนอื่นไม่ใช่คำว่ายอมเข้าใจคนอื่น นะคนละคำกับคำว่ายอมนะคะเข้าอกเข้าใจเขาเข้าอกเข้าใจตัวเองก่อนเข้าอกเข้าใจคนอื่นแล้วมันจะกลายเป็นอยู่ด้วยกันอย่างสันติมากขึ้นนะคะเอาล่ะวันนี้ครูว่าเวลาน่าจะพอแล้วขอบคุณสำหรับโอ้โหหลายคนที่ติดตามฟังกันอยู่นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเอาไปฝึกซ้ำๆนะคะลองดูมองให้ชัดว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนแล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ <laughs> บ๊ายบายค่ะ